สวัสดีครับ อี พี สองนะครับวันนี้พามา สวนลุงแดงอีกแล้วครับวันนี้สวนลุงแดง อี พี สองครับวันนี้วันที่สอง เราเข้ามา ในสวนครับ ลุงแดง อู้หนุนครับเสียงอยู่ข้างในครับอยู่ข้างในไม่รู้ ไม่รู้ทำอะไรอีก
ว่าไงว่าไง
ทำไปทั่วไปทำนู่นทำนี่ไปนะครับ
เอา มาอีกแหละ
โอ้วันนี้ อี พี สองเนี่ยว่านี่ฝนมันจะตกก่อนลุงแดงวัดเดียว
โอ้วันดีครับ
ลุงแดงสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝนตกเมื่อวานนี่มา
วันนี้หนีวันเมื่อวานหนีตาย
วันนี้นี่
วันนี้หนีตาย
นี่ครับ มาปะลุงแดงเจ้าของ สวน
พอดี ไอ้
ที่ทำมาอีก
ไม่ใช่เอา เอาโต๊ะโต๊ะโต๊ะมาดูโต๊ะดูนี่
ดูโต๊ะดูโต๊ะ
ดูโต๊ะ ไว้รับรอง หมูพวก
โอ้
ยกได้แค่นี้ยกได้แค่นี้เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยหากำลังมาใหม่ นี่ละ โต๊ะโต๊ะแล้วเก้าอี้
โอ้ โอ้นี่โต๊ะไว้
นี่อ่ะ ไว้
รับรอง
รับรองรับรอง
พี่น้อง
ไว้กินข้าวกินน้ำ
ทำไมโต๊ะรุ่นนี้มีกระจกได้ล่ะ
หืโอ้ เอาไว้เพื่อความ ทำความสะอาดได้ง่าย เออ
เออ
เดี๋ยวรอเก้าอี้ เก้าอี้ก็คือกันนี่แหละแต่ไม่มีกระจกหรอก
โอ้
แต่เก้าอี้มีกระจกกับบาดตูด
บรรยากาศรอบๆครับรอบๆนี่เดี๋ยวสักหน่อยก็จะเป็นอันนี้แล้ว ร้านอาหารครับร้านอาหาร
โอ้
กำลัง
ที่ไม่ที่กักตัว
กำลังแผนกำลัง อ๋อที่ที่กักตัวเผื่อเผื่อตรงไหนมันเต็มนี่เผื่อตรงไหนมันเต็มโอ้
เออโควิด มันเต็มกัน ตรงนี้เลย
ใจดีขนาดนั้น
เอาเอาช่วยกันเด็
อันนี้ก็บ่อปลาครับเราปล่อยปลาในนี้ไปประมาณ ห้าร้อยตัวครับอยู่นี่ครับ
ห้าตัว
อ๋อประมาณห้าตัว
ห้าตัว
ห้าตัว
ประมาณจะครึ่งแข้งนี่แหละถ้าเผื่อ
<laughs> คือแกง
เออถ้าเผื่อที่เลี้ยงกบเอาไว้รดน้ำต้นไม้
อ๋อ
เลี้ยงกบเลี้ยงอะไรก็ได้แต่ว่า ระวังทั้งอีกาทั้ง นก
เออ ว่างั้นไปเนาะ
นกไอ้ก็นกปากหางนี่
เอามันมาถึงนี่นี่หนกปากหาง
เขาเรียกนกอะไรนกปากยาวๆน่ะ
ปากปากหางกันแล้ว
เออ มาเจนแต่มันเลี้ยงนี่มัน อันนี้น้ำโซลาร์เซลล์นี่ก็เต็มละ เต็มจนล้นนี่
โอ้ โซลาร์เซลล์
นะ ไหลลึดลึดลึดอยู่
อ๋อนี่อีกบ่อหนึ่ง
อีกบ่อหนึ่ง
อันนี้
เอาไว้ตรงนี้บริเวณนี้มันก็ชุ่มเลย ปลูกไป
นี่อีกบ่อหนึ่งครับ
ต้นจาน ตรงนี้ก็แซะเลยเห็นไหมเนี่ยมัน
อันนี้เป็นบ่อโซลาร์เซลล์ครับนี่บ่อโซลาร์เซลล์ นี่ ทำไปทำมาก็เก็บน้ำได้ดีทุกเดือนนี่เนาะ
อืม ที่แรกว่าจะยังมีอยู่
ตอนผมมาตอนนั้นมันมีอยู่เลยเนาะมันเก็บ
มันไม่มันมัน
มันเพิ่งจะเปิดนี่ไหม
อ่ามันเปิดไปมันยังไม่อยู่มันต้องเปิดจนให้มันเป็นดินเล่นก่อน
นี่ครับนี่น้ำเต็มแล้วครับนี่ บรรยากาศ
นี่ก็ กล้วยเขาจะเอามานี่แหละวางสักหน่อยนี่แหละ ปลูกกล้วยไว้สักหน่อย ไปเพยก็ หน่อแท่งไป
อ๋อนี่ก็ปลูกกล้วยลงกล้วยไปแล้ว
ลงเอาไว้ละ อยากเอาไว้ปะ ได้ขนุนมาสองขนุนอันนี้ขนุนปีแล้ว
นู่น
เขาให้มา
โอ้
ไปจ้างเขาขนใหญ่มาสามร้อย
ขนุน ต้องบอกยังไงครับขนุนนี่คือโอ่งนะครับเด้อขนุน
โอ้ลูกโอ่ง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 
แถวบ้านแถวบ้านเรียกขนุนครับขนุน
ขนุนใหญ่
ขนุนใหญ่
เอานี่ ไป
นี่ไผ่
ไม่ใช่ล่ำไปด้ามขวาน
อันนี้ไผ่ด้ามขวาน
อืม ไป ข้างหลังนะกับขอไผ่นู่นกับขอไผ่
อืมปลูกไว้เฉยแต่ว่านอนเนื้อไม่เอากินซะเลย
ไม่ไม่ไม่กินหรอ เป็นเก่า
โอ้โหเป็นเก้าเป็นเก้า
เป็นเก่าแล้วไม่กินหรอ
เป็นเก้าเป็นสิบเลยไม่กิน
อันนี้ ที่เจาะโซลาร์เซลล์นี่
มัน
ลึกประมาณสักสี่สิบเมตรนี่แหละ
ยังเค็มอยู่ไหมลุงแดงน้ำ
อ่า
หายเค็มยัง
ไม่ อันนี้ประมาณยี่สิบเมตรถ้าลึกไปกว่านั้นเข้ม อันนี้กลอย
อ๋อ อ๋อ
พอใช้ได้
พอใช้ได้
เออพอใช้ได้ ถ้าลึกกว่านั้น
พอพอพูดไงคือหุงเขาได้อยู่
พอพอได้อยู่พอได้อยู่
หุงเขา
พอได้ใช้อยู่ อันนี้ก็ ขอไผ่ตัดมงตัดไม้ไปใช้เอา ตัดไปทำไอ้ เขาเรียกไงก่อน แผ่นรองพื้นน่ะไว้เมตร
อืมเอาดีด้วยพี่
ตัดเอาใบไผ่นี่แหละทำไว้เมตรเลย
ดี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  คนแต่ก่อนเขาใช้นี่แหละ
นั่นแหละก็พาซีกพาซีกไปแล้วก็คัดแตะไปเลยน่ะ
เพียน มีเลย เพียนต้องใช้เล็กใช้ไอ้วะ
นั่นดิ เล็กกับแพง
ถนนทางเข้าบ้านผมเหมือนกันที่ลาดจังนั้นก็ คนเผาผ้าไม่ไผ่นี่แล้วพาไม่ไผ่จนวะ
ไม่ไผ่ อันนี้ก็
เอ้า
ขุดดินขึ้นมาเป็นคลอง
ทางหลังก็เริ่มมีน้ำแล้วเด้นี่
อันนี้เป็น มันมันมันมีอยู่แต่มันยังมีหลาย
อืม มันยังมีทันขังเท่าไหร่เนาะ
ยังมีท่านไอ้สีดำๆนั่นจาก ราของกอไผ่
อืม
นี่ก็ไป อันนี้ก็ ทำตัวอาคารไว้ว่าที่เป็นอะไรก็ยังไม่รู้เลย
อ๋ออันนี้ตัวอาคารจะกี่เป็นอะไร
เออ ตัวอาคารเอาไว้ซับเปลือเป็นร้านกาแฟในป่า หรืออะไรก็ยังไม่รู้เลย
อ๋อ
หรืออาจจะเป็น ยังไม่รู้หรอกกันเอาไว้ก่อน
ขนาด ขนาดเขาขายอยู่หลังแฟลตตำรวจเขายังขายได้เนาะกาแฟเนาะ
เออ
อันเดียว
นั่นเด็เขาเรียกว่า camping camping coffee นี่ก็ทำไว้
เดี๋ยวต้องคิดอะไรมาก อืม นี่บรรยากาศ นี่สักหน่อยก่อน
ทำเอาไว้ก่อน ทำโครงสร้างเอาไว้กะไว้ตรงนั้นที่เป็นครัว
ผนังนี่เดี๋ยวก็ติดนู่นติดนี่ก็งามทันทีนี่เนาะ
โอ้ย เอา ถ้ามีเงินมันงามหมดแหละ
แม่นแล้ว
ถ้ามีเงินแล้วมันงาม มีมีเงินมันก็งามได้แต่มันงามในใจเจ้าของ
เองก็ อืม ธรรมชาติครับธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ
ไฟ
ลมลื่น
ระวังลื่นล้ม
แล้วบางแต่ลื่นลมก็พอถ้าลมลื่นมันโอเคอยู่
นั่นเด้
<laughs> ถ้าลื่นลมเนี่ยยาก อาจจะได้รับบาดเจ็บ
นี่ อันนี้ก็ ปลูกไอ้นี่เขาเรียกต้นไอ้ก่อน คือไอ้ก่อน
นี่
ที่บ้านบาหลี แต่นี่ก็ไอ้อะไรนี่นี่กำลังกำลังขึ้นแล้วนี่อันนี้ที่เห็นผลเร็วกว่านี่
ไอ้สลิดนะ
บอก ดอกสีชมพู
ดอกไอ้ล่ะ
อะไรนะ เล็บมือนางนี่เรื่องอะไรพวงชมพู
โอ้พวงชมพู
พวงชมพู ขึ้นไปใกล้ละใกล้ละ เอามันขึ้นไปจังหน่อยโอ้ยอย่าเลียติดดินเลยนาย เออไม่เป็นกันนั่นนะ
มันไม่อยากขึ้นแล้ววะ
โอ้ ต้องขึ้นแม่
ทำไปถั่วไปเนาะทำไปคนชอบคนชอบ
ต้องขึ้นไปต้องเอาเชือกมัดมันเด้นี่
ครับ
ต้องเอาเชือกมัดให้มันขึ้น
แม่จอดรถขวางทางเขารถเขาไปได้ไปนอนเขาจอดทางไหนเนาะ
ไม่ได้ละ
โอ้ได้อยู่เข้าไปเลยดิ
อันนี้เขาต้องเอาเชือกมันด้วยนี่แต่
หนึ่งครับลมไม่ลมใหม่เดี๋ยวจะหน่อยจะพาเขาไปดูในลมใหม่
นี่หนามตะคอง
น้ำตะคอง
นี่ไหม
ตัวน้ำมันนี่ปักเจ็บแต่เถียดดิ
เขาต้องเอา อืม ไป นั่นไปนี่หนามตะคอง
อืม
หนามตะคองกับหนามที่มันอันไหนเจ็บกว่ากัน
โอ้ยน้ำพี่มั่นแล้ว
นี่แหละที่มาของเพลงลำตะคองนะหมูพงเทพ
เออ
หนามตะคองเลยนี่นะ ก็บอกว่าโบราณเขาว่าไว้ว่า ถ้าปลูกไว้ก็บ้านละ มันจีคุ้มจีคองว่างั้น
ครับ
อืม
ก็มีแต่น้ำ
มันมีแต่หนามคุ้มครอง
นี่นี่บรรยากาศดีครับดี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 
นั่นนะ
อันนี้เตาที่พวกผมเคยมาเผาปลาครับนี่เตา แต่ว่ามันไม่ได้ใช้นานแล้วเนี่ยสงสัยสนิมจะขึ้นหลายแล้วแหละ โอ้ยอย่า
อบโอ่งอบโอ่ง
อย่าอบองอบอง
นี่แหละไก่อบโอ่งปลาอบโอ่ง
เอ้ บรรยากาศตรงนี้เลย
อันนี้เป็นเครืออันนี้รู้ไหมคืออะไร โมกป่า
อ๋อ
ภาษาบ้านโคราชบ้านเองเขาเรียกว่าไส้ตัน
ไส้ตัน
นี่โมกป่า
ภาษาหนังสือเรียกโมกปลาเครือโมกปลา
เป็นไม้ป่า
อืม
หายากไส้ตัน
ก็ตลาดก็มีได้อยู่พอได้อยู่
เอา จากสามก็หวดเลย <laughs> อันนี้เดี๋ยวก็จะปรับพื้นที่แล้วก็ทำความสะอาดนั่นจังหน่อยเดี๋ยวก็ล่มละ
<laughs> โอ้ธรรมชาติ ลมลื่น เออสังกะสีเก่าอย่าทิ้งครับ
อยู่ที่
อย่าทิ้งอย่าทิ้งสังกะสีเก่าอย่าทิ้ง
ไปงั้นแหละ
ไอ้รูพอวอเพเวนี่ไม่ต้องห่วงพอแต่ฝนตกมาเป็นศิลปะ
มันมีมัน โอ้
น้ำมันก็จะย่อยจีไรดูคือยังเอ๊ะล่ะ
มันก็เป็นคล้ายๆเป็น
เออ
มันก็อ้าปากกินได้อยู่ เป็นป่องซอวอแซ่แวไป
<laughs> โอ้ บรรยากาศร่มรื่นครับร่มรื่น เพราะว่าเราไม่ได้ลื่นล่ม เออร่มรื่นไม่ได้ลื่นล่ม
นี่เดี๋ยวโอ้ยังไม่มีมีเวลาเลยเนี่ยทำ ทางเขาอะไรดูนี่
ก็ เดี๋ยวก็ใกล้ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จทำไปเรื่อยเดี๋ยวก็เสร็จ
ไม่เก่า มันไม่มีเวลามาดูนี่แหละ
อ๋อธรรมดาเลย เรามาใช้ชีวิตอยู่ในป่ากันนี่แหละดีแล้ว
ดูดูมันจิต นั่นมาเลย อันนี้ก็ ดอกสีม่วงๆอะไรเนาะ พวงคำ นี่ไปไหนมาไหนเลย
โอ้ดู ของตกแต่งสวนลุงแดงมีแต่งามๆนั่นเดียว
ห่างๆทั้งนั้นแหละของห่าง
แต่ว่าก็สวยอ่ะ
ของห่างของห่าง
ถูกว่านี่ผมมีเห็นตำรานเขามีเห็นของดีๆไปแต่งเลย มีได้อย่างงี้แหละ
เดี๋ยวค่อยจัดใหม่ตอนนี้มันยังเชิงลกๆอยู่ มีเวลาจะพามาจัดอีกจัก อี พี หนึ่ง
มองเรื่อยๆดิต่อไปก็ไปอีพีกินเนี่ยต่อไปนี่
เออเดี๋ยว
หาโต๊ะ
พี่กิน
หามานั่งกินนั่งอะไรกันตั้งนิด
อันนี้นี่เด้อนี่ที่สอยมดแดง ว่ายน้ำทำไมหลายวัน
โอ้ของสอยไข่มดแดง
ต้องสอยไข่มดแดง
ทำไว้เฉยๆหรือว่าได้ใช้งานไหม
ได้ใช้งานสอยตรงนั้นอยู่
นี่ โอ้เอา
กับพอได้ใส่ต้มปลาจากถ้วยอยู่
เสียตัวปลาอีก
ต้มปลา ใส่ต้มปลาจากถ้วย
นู่นนะโอ้มีไฟโซลาร์ซอกโซลาร์เซลล์มันไม่ธรรมดาเลยนี่
นี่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  ยู เอฟ โอ
จุยโอตัวนี้จานบินตัวนี้จานบิน
จันนั่นเดี๋ยวจันบิน
ตัว
นี่ละ
ดูบรรยากาศครับนี่บรรยากาศร่มรื่นมากครับผมไม่ดูบรรยากาศรอบๆครับ
ไม่ต้องใช้ไฟดอกใช้ ยู เอฟโอนี่กัน
นี่ครับมีแต่ป่าเลยนะครับนี่บรรยากาศรอบๆสวย ดูครับใครผ่านไปผ่านมาก็ มากินกลางติดต่อได้ครับ ห่อข้าวห่อน้ำมาหาเครื่องดื่มเครื่องดื่มมา
ว้าย
ไม่ได้ว่ากันละ
ไม่ว่ากันละ นี่แหละปลอดโควิด นี่ดอก
ปลอดโควิดปลอดโควิด อ่ะเดี๋ยวเราจะเจอกันใน อี พี หน้านะลุงแดงเนาะ
อีกจาก อี พีเนาะ
วันวันนี้ต้อง
นั่นเด้
ขอบพระคุณลุงแดงมากครับ ที่มาให้มาดูในสวนอีกวันนี้นะครับ ขอบคุณลุงแดงมากครับขอบคุณครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ